สวัสดีครับผมซัน SC Film Crew นะครับ กลับมาพบกับพวกเรา thescfilmcrew กันอีกครั้งนะฮะ และนี่คือรายการเก่าแกะกล่องของพวกเรา thescfilmcrew ครับ ชื่อรายการว่า thecrewtalk ฮะและนี่เป็น EP 0 เป็นปฐมฤกษ์ปฐมบทจุดเริ่มต้นของรายการเก่าแกะกล่องนะฮะ รายการ thecrewtalk นะครับ จะเป็นรายการที่เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมา talk กันนะครับใน topic ต่างๆในวงการรถและเทคโนโลยีนะครับ ว่าตอนนี้ topic ที่กำลัง in trend คืออะไร แล้วก็ experience ที่เราไปเจอประสบการณ์ที่เราไปเจอมีอะไรบ้างที่เราอยากจะมาคุยกันมาแชร์กัน ระหว่างผมนะครับ แล้วก็ทีมมีทีมีคลิปมีไทม์หรือว่ามีคนอื่นที่เราอยากจะนำมาคุย เราก็จะเอามาคุยกัน แล้วก็รวมถึงเป็นพื้นที่ที่เราจะมา talk กันกับเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวแต่ละ topic เราก็จะพาทุกคนไปคุยกันในหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ แง่มุมนะครับ แล้วก็ในคอมเมนต์เราก็จะเป็นพื้นที่ที่เราจะมาคุยกันนะฮะ ก็ต้องบอกว่านะครับรายการ thecrewtalk เนี่ยพวกเราถ่ายกันไปแล้วนานมากนะครับ เราถ่ายกันไปตั้งแต่ช่วงมีนาคมในเทปแรก ๆ นะฮะก็จะมีพวกเราเองนี่แหละ ผมทีไทม์หรือคลิฟนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเราอาจจะนำเพื่อนๆเราที่เรารู้สึกว่ามีอะไรที่น่าสนใจจะพูด น่าสนใจจะแชร์ให้ทุกคนดูมาคุยกันในรายการนี้นะครับ ซึ่งตอนที่เราถ่ายไปนะฮะก็ถ้าทุกคนไปดูตัว thecrewtalk EP 1 ถ้ามันลงแล้วนะฮะ มันจะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม หรือไม่ก็ฝั่งเนี้ย ไปดูนะฮะ จะเห็นว่าสภาพสตูของเราจะไม่ใช่แบบนี้ อันนี้คือสภาพสตูที่ทำมาเกือบเสร็จแล้วนะครับ ตอนนั้นยังเป็นสตูที่แบบค่อนข้างรกพอสมควรตรงเชลฟ์ข้างหลังฝั่งนี้ที่ทุกคนไม่เห็นนะฮะ ก็จะมีของอะไรไม่รู้วางอยู่ตอนนี้ สวยงามแล้ว เดี๋ยวพอเพื่อนๆเรากลับมาเราจะมาถ่าย thecrewtalk เต็มๆกันอีกครั้ง ซึ่ง EP แรกนั้นนะครับ เราก็จะโปรยไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ก็คือจะเป็น EP ที่เราจะมาอธิบายกันนะครับว่า SC Film Crew คืออะไร และตารางการลงของพวกเรานะครับ คือถ้าใครติดตามเรานะฮะก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเราตารางลงเป็นยังไงนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะอธิบายชัดๆ อีกทีหนึ่งในรายการ thecrewtalk EP 1 นะครับ หวังว่าทุกคนคงจะ enjoy กับ คลิปที่เราปล่อยไปช่วงโควิดนะฮะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกไปถ่ายที่ไหน เราก็พยายามเอาคลิปเก่าๆที่เราลงที่เราถ่ายไว้แล้วเราไม่ได้ลง เราก็เริ่มทยอยลงจนตอนนี้เราไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะก็เดี๋ยวต้องเริ่มถ่ายกันใหม่ ยังดีว่าเรามีคอนเทนต์ของ Gadget to You นะครับจากทีซึ่งตอนนี้ก็กลับบ้าน นะฮะซึ่งทีอยู่ต่างจังหวัดก็เดี๋ยวรอทีกลับมาเราก็จะได้ถ่ายกันจริงจังอีกครั้ง นั่นแหละครับ และนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ กับผมคนเดียวในสตูที่อ้างว้างเหลือเกินนะครับ นั่นแหละครับ นั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง SC Film Crew ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราที่ IG หรือ Facebook thescfilmcrew นะครับ เจอกันใหม่ใน thecrewtalk EP 1 ที่เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปตอนเดือนมีนาคมนะครับ และพอผ่าน 3 EP ที่เราถ่ายกันไว้แล้วนะครับ ก็จะกลับมา ในเวลาจริงกันอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมกด subscribe เจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ สวัสดีครับ ผมซันจาก SC Film Crew นะครับ กลับมาพบกับ